เจ้าหนอนออกไปได้แล้ว วันนี้เราจะมาไล่หนอนกันค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ปลอดสารเคมีนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากด้วยค่ะ วัสดุอุปกรณ์อยู่ใกล้ตัวเราหมดเลยค่ะ เราสามารถใช้ผงกาแฟสำเร็จรูปได้ค่ะ แต่วันนี้ครูมิ้มใช้เป็นเมล็ดกาแฟสดค่ะ เริ่มด้วยการใส่เมล็ดกาแฟคั่วเข้มค่ะ ใส่ไปในเครื่องบดค่ะ แล้วต่อไปก็ทำการบดนั่นเองค่ะ เริ่มบดคนแรกด้วยน้องบิ๊กค่ะ โห ซูโม่ตามมาติดๆค่ะ ต่อไปเป็นพุทธค่ะ เอาพุทธสู้ๆค่ะ ซูโม่มาเต็มกำลังเลยค่ะตอนนี้ ซูโม่บอกว่าเจ้าเมล็ดกาแฟจงละเอียด และแล้วก็ละเอียดค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นหน้าที่มิกค่ะ ทำวิธีการกรองเมล็ดกาแฟกับน้ำค่ะ ใส่เมล็ดกาแฟที่บดแล้วนะคะ ทั้งหมด 3 ช้อนโต๊ะค่ะ และก็ใส่น้ำร้อนอีก 100 ml ค่ะ ใส่น้ำร้อนเพื่อกลั่นเมล็ดกาแฟค่ะ ตามด้วยน้ำธรรมดาอีก 600 ml ค่ะ เด็กๆช่วยเหลือกันสับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน น่ารักมากเลยค่ะ ไม่ใช่หน้าที่มิกคนเดียวแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นความสามัคคีกันค่ะ แล้วก็รอผลค่ะ ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร แต่ว่ามิกบอกว่ากินเหมือนโอเลี้ยงเลย ครูมิมก็คิดเหมือนกันค่ะ <laughs> และแล้วก็สำเร็จค่ะ ขั้นตอนต่อไปครูมิมก็เทใส่ในกระบอกฉีดค่ะ เจ้าหนอนออกไปได้แล้ว ฉีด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 ช่วยกันค่ะ ช่วยกันขยันขันแข็งเลยค่ะ เจ้าหนอนเจ้าจงออกไปค่ะ อย่ามากินใบผักของเรานะ พุทธก็กลัวไม่ทั่วค่ะ เดินให้ทั่วแปลงเลยค่ะ ไล่หนอนค่ะ กลัวหนอนจะมากินใบผักของเราค่ะ เราไม่ลืมกลับมาฉีดแปลงคะน้าของเรานะคะ ที่เราเจอหนอนด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังแตกใบใหม่เต็มไปหมดเลยค่ะ เจ้าหนอนออกไปได้แล้วค่ะ ซูโม่ส่งให้พุทธค่ะ พุทธรับอาวุธต่อค่ะ ฉีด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 ครูมิมก็ไม่ยอมเหมือนกันค่ะ ฉีดเหมือนกันค่ะ เราฉีด 2 วันนะคะ วันแรกเป็นอนุบาล 3 วันนี้เป็นอนุบาล 2 ค่ะ ช่วยกันค่ะ มะนาวฉีดใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้น้องมะนาวตั้นก็เริ่มฉีดใหญ่แล้วค่ะ เอฟไม่รีรอค่ะ กลัวมากค่ะ กลัวหนอนจะกินใบผักของเราค่ะ แมกนัมก็ฉีดใหญ่เลยค่ะ น้องโต๊ดผู้เจอหนอนก็มารับกระบอกฉีดต่อจากแมกนัมค่ะ แล้วก็ฉีดค่ะ น้องบิวก็เหมือนกันค่ะ ส่งต่อให้เลสซิ่งค่ะ เลสซิ่งรับไป แล้วก็ฉีดด้วยความตั้งใจเลยค่ะหนอนเจ้าจงออกไปได้แล้ว เมื่อเราไล่หนอนออกไปแล้วนะคะ เราก็เดินชมแปลงผักของเราค่ะ ซึ่งกำลังออกผลผลิตเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศผลผลิตมาอวดนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย